โครงการอบรมจิตอาสาการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ซี พี อาร์ และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ เอ อี ดี ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายโกศลสุดทางกูล นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการฝึกอบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ซี พี อาร์ และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ เอ อี ดี ให้แก่ตัวแทนจากชมรมวิสาหกิจชุมชนตลาดไนท์พลาซ่านาสาร ตัวแทนชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองนาสาร ตัวแทนชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลบ้านนาสาร ตัวแทนชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพเมืองนาสาร ตัวแทนชมรมลีลาศเพื่อสุขภาพเทศบาลเมืองนาสาร อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน อพปร เทศบาลเมืองนาสาร ลูกจ้างพนักงานเทศบาลและประชาชนทั่วไป เข้าร่วมการฝึกอบรม เพื่อให้ความรู้ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เรียนรู้ขั้นตอนการปฏิบัติ การใช้งานอุปกรณ์ทางการแพทย์ สามารถช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานให้แก่ผู้ประสบภัยเบื้องต้นได้ถูกต้องและทันท่วงที ซึ่งมีเครือข่ายสุขภาพโรงพยาบาลบ้านนาสาร เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นผู้ให้ความรู้ในครั้งนี้ โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน เจ้าหน้าที่เทศบาล และผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมในพิธี ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองนาสารชั้นสาม โครงการเปิดบ้านวิชาการ Open House โครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชน ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายโกศลสุดทางกูล นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร เป็นประธานในพิธีเปิดงาน โครงการเปิดบ้านวิชาการ Open House โครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชน ของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งห้วยมุด โดยโครงการเปิดบ้านวิชาการในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมให้บรรลุเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และเปิดโอกาสให้ผู้เรียน หาประสบการณ์จากการปฏิบัติจริง เรียนรู้การทำงานเป็นกลุ่ม ให้มีความรับผิดชอบ ตรงต่อเวลา และนำความรู้ความสามารถไปใช้เพื่อพัฒนาตนเอง ด้านวิชาการและด้านอาชีพ โดยมีนางแสงจันทร์ปัตตนกุล เลขานุการนายกเทศมนตรี อาจารย์ผู้รับผิดชอบโครงการ บุคลากรครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่งห้วยมุด ผู้ปกครองนักเรียนและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลหนึ่งห้วยมุด โครงการจัดการเรียนรู้ส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน การมีทักษะการเรียนรู้และเข้าใจเรื่องเพศของวัยรุ่น ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชนงวิทย์ตู้บันเทิง รองนายกเทศมนตรีเมืองนาสาร เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน การมีทักษะการเรียนรู้และเข้าใจเรื่องเพศของวัยรุ่น เพื่อให้นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจ การเปลี่ยนแปลงของร่างกาย พฤติกรรม และความสัมพันธ์ในเรื่องเพศที่ถูกต้อง ให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ซึ่งมีนางสาวกฤติยาใจเฉย ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองนาสาร กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ โดยมีนายคมสันหนูนำวง นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี และวิทยากรจากโรงพยาบาลบ้านนาสาร มาให้ความรู้แก่นักเรียน การประชุมสภาเทศบาลเมืองนาสาร สมัยสามัญสมัยแรก ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายพรชัยลิขิตวิทยาไกร ประธานสภาเทศบาลเมืองนาสาร เป็นประธานการประชุมสภา สมัยสามัญสมัยแรก ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายโกศลสุดทางกูล นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมการประชุม ณ ห้องประชุมสภาเทศบาล อาคารคลิปชั้นดาดฟ้า ซึ่งในการประชุมครั้งนี้มี หก ระเบียบวาระการประชุม โดยในระเบียบวาระที่ ห้า เรื่องที่เสนอใหม่ เสนอญัตติทั้งหมด สิบห้า ญัตติ และระเบียบวาระที่ หก สมาชิกสภาได้ร่วมกันนำเสนอปัญหา และข้อเสนอแนะ ขอดำเนินการปรับปรุงไฟจราจรภายในเขตเทศบาล เพื่อให้ได้รับความสะดวกในการสัญจร และเป็นประโยชน์ต่อประชาชนที่อาศัยในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองนาสาร ทั้งนี้มีพันตำรวจเอก วิทวี ภริตานนท์ ผู้กำกับสภ.บ้านนาสาร นายเสาวพงศ์ศรีมุก ท้องถิ่นอำเภอบ้านนาสาร และผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาล เข้าร่วมสังเกตการณ์ในการประชุมครั้งนี้